สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ฝ่ายค้านปรับแท็กติก แก้รัฐธรรมนูญ ผนึกกำลัง ขวางขบวนการแก้รายมาตรา สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจเป็นวันที่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินเกมแก้รัฐธรรมนูญ ภายหลังนัดพิจารณาคดีที่ประธานรัฐสภา ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองหนึ่งศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง กรณีมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาในการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของสมาชิกรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองห้าหก วงเล็บหนึ่งโดยให้มีชัยฤชุพันธุ์ อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ บวรศักดิ์ อุวรรณโณ อดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ สมคิดเลิศไพฑูรย์ และอุดมรัฐอมฤต อดีตโฆษกกรธ ทำความเห็นเป็นหนังสือ โดยให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ภายในวันพุธที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาประกอบการพิจารณาเพื่อตีความว่ารัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรได้หรือไม่ หรือให้แก้ได้เฉพาะรายมาตรา โดยศาลนัดประชุมต่อเนื่องในวันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของเรื่อง อุดม อดีตโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ เคยไปให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พุทธศักราช ว่าในความเห็นส่วนตัวที่ไม่ใช่กรธ เห็นว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มุ่งหมายให้แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราเท่านั้น มิได้มุ่งหมายให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับมาก่อนหน้านี้ เมื่อเกมรัฐธรรมนูญเป็นการเดิมพันทางการเมืองในอนาคตทั้งกติกาการเลือกตั้งประตูสู่อำนาจกติกาบริหารประเทศหกพรรคฝ่ายค้านจึงต้องรวมพลังปรับแท็กทีมแก้เกมฝ่ายรัฐบาลปรับแผนเดินหน้าพร้อมกันทั้งองคาพยพไม่มีต่างคนต่างเดินแยกกันโหวตแต่จะโหวตตามยุทธศาสตร์พรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อให้เกิดพลังในการต่อสู้และอาจจะเป็นเพราะเป็นบทเรียนจากในอดีตที่เพื่อไทยและก้าวไกลแยกกันเดินต่างฝ่ายต่างยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เป็นขบวนมาครั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านจึงมีมติร่วมกันยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรับฟังความเห็นเพิ่มเติมจากนักวิชาการกฎหมายคนอื่นๆนอกจากสี่คนข้างต้น ชูศักดิ์ ศิรินิล รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย กล่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมีข้อสังเกต และตั้งประเด็นว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญฟังความเห็น อาจารย์มีชัย นายอุดม บุคคลต่างๆเหล่านี้มีส่วนในการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น ทั้งที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ มีความเห็นหลากหลายจากนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมากมายในอดีตที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านจึงยกร่างหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอความกรุณาจากศาลรัฐธรรมนูญให้รับฟังความเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิมากกว่านี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาโดยน่าจะฟังความเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านกฎหมายมหาชนและด้านกฎหมายต่างๆว่ารัฐธรรมนูญจะแก้ไขได้อย่างไรเพื่อให้ศาลได้พิจารณารอบคอบมากขึ้นขณะที่สุทิน คลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านเผยความในใจของที่ประชุมวิปฝ่ายค้านโดยเก่งว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้จะส่งผลทางสังคมเกิดความขัดแย้งตามมาเกิดความไม่ไว้วางใจกันมากขึ้นไปอีก อาจเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญได้เพราะเป็นการหักมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อุตส่าห์เดินมาไกลขนาดนี้แต่ถูกหักน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งแม้ศาลรัฐธรรมนูญตีตกการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับฝ่ายค้านจะหาวิธีอื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปอาจเป็นการแก้รายมาตราที่ฝ่ายค้านเคยเสนอไปหกมาตราก่อนหน้านี้ถ้าไม่ผ่านก็ต้องสู้ต่อและหากสุดท้ายลงเอยที่แก้เป็นรายมาตราก็เข้าทางฝ่ายผู้มีอำนาจที่เขาล็อกการแก้ไขมาตราที่ต้องการไว้เช่นเดิมไม่ใช่รายมาตราที่ฝ่ายค้านหรือประชาชนอยากได้เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่สุทินขยายความคำขอของฝ่ายค้านที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญที่ค้านไม่ให้ฟังเสียงแค่มีชัยบวรศักดิ์อุดมสมคิดว่าเขาก็ร่างรัฐธรรมนูญมาเองกับมือเขาก็ไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญที่ตัวเองเขียนเพราะเขียนด้วยมือลบด้วยมือได้อย่างไรเขาอาจคิดว่าเขาคิดถูกแล้วถ้าศาลรัฐธรรมนูญฟังพวกนี้ก็ต้องไปทางนั้นอยู่แล้วทำไมไม่เชิญอย่างอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์มาให้ความคิดเห็นบ้างสุทินคาดการว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะรับคำขอจากฝ่ายค้านการรวมพลังของพรรคร่วมฝ่ายค้านสู้เกมแก้รัฐธรรมนูญทั้งในสภาและนอกสภาฟื้นกระแสแก้รัฐธรรมนูญขึ้นมาอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ